แลนสไลด์เพื่อไทยทุกที่ชีวิตดีๆเพื่อคนไทยทุกคนประชาชนทุกคนทั่วไทยจงร้องก้องไปเพื่อไทยของเรา โฮ โฮ ประ
พรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ ทำเป็น เพื่อไทยทุกคนเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรค
แลนสไลด์เพื่อไทยทุกที่ชีวิตดีๆเพื่อคนไทยทุกคน
กราบเรียนมายังพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเลือกตั้งที่ 3 จังหวัดบุรีรัมย์ที่เคารพรักทุกท่านครับซึ่งได้แก่พี่น้องชาวอำเภอกระสังอำเภอห้วยราชอำเภอพลับพลาชัยเฉพาะตำบลโคกขมิ้นและตำบลป่าชันวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 นี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโปรดให้การสนับสนุนผู้สมัครพรรคเพื่อไทยโปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7ว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7 เบอร์ 7 เบอร์ 7 พรรคเพื่อไทยเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับพี่น้องครับนโยบายดีๆใครก็พูดได้แต่พรรคที่ทำได้และทำเป็นคือพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยโปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7 ว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7 เบอร์ 7 เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์ของเราให้โอกาสดีๆแก่คนตั้งใจดีให้โอกาสคนใหม่พรรคเพื่อไทยพร้อมขับเคลื่อนนโยบายเพิ่มคุณภาพชีวิตค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทต่อวันปริญญาตรี 25,000 บาทต่อเดือนเร่งรัดออกโฉนดแก้กฎหมายจัดหาที่ทำกิน 50 ล้านไร่เพิ่มพื้นที่สีเขียวทั่วประเทศกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งประเทศเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาทให้ทุกคนใช้จ่ายใกล้บ้าน 4 กิโลเมตรปราบยาเสพติดเห็นผลใน 1 ปีพักหนี้เกษตรกร 3 ปีรายได้เพิ่มเป็น 3 เท่าลดความเหลื่อมล้ำทุกครัวเรือนมีรายได้ไม่น้อยกว่า 20,000 บาทปฏิรูประบบราชการสะดวกรวดเร็วลดคอร์รัปชันด้วยรัฐบาลดิจิตอล1ครอบครัว1ซอฟต์พาวเวอร์เรียนฟรีมีงานทำสร้างงาน 20 ล้านตำแหน่งมีรายได้ 200,000 บาทต่อปีลดราคาน้ำมันไฟฟ้าก๊าซหุงต้มทันทีนโยบายดีๆใครก็พูดได้แต่พรรคที่ทำได้และทำเป็นคือพรรคเพื่อไทย 14 พฤษภาคมนี้โปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7 ว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7 เบอร์ 7 เบอร์ 7 เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์ของเราพี่น้องชาวเขต 3 ไม่ว่าจะเป็นอำเภอกระสังอำเภอห้วยราชอำเภอพลับพลาชัยเฉพาะตำบลโคกขมิ้นและป่าชันโปรดมอบความไว้วางใจเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆได้เข้าไปทำงานรับใช้ท่านในตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ให้โอกาสคนดีมีคุณภาพเข้าถึงทุกพื้นที่ไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนเพราะเราตระหนักดีว่าการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ดีต้องไม่นิ่งดูดายใส่ใจทุกปัญหา พร้อมพัฒนาพร้อมขับเคลื่อนด้วยนโยบายพรรคเพื่อไทยที่สัมผัสได้จับต้องได้พรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวเขตเลือกตั้งที่ 3 จังหวัดบุรีรัมย์โปรดมอบความรักความเมตตาให้โอกาสดีๆแก่ผู้ที่มีความตั้งใจดีเลือกว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์พรรคเพื่อไทยเบอร์ 7ว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์พรรคเพื่อไทยเบอร์ 7ว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7เบอร์ 7เบอร์ 7เด็ดแน่นอนครับโปรดช่วยกันเลือกโปรดช่วยกันเชียร์เลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคเลือกพรรคพรรคเพื่อไทยเลือกสสเลือกเบอร์ 7ว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7ว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7เบอร์ 7เบอร์ 7เลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์บ้านนี้เมืองนี้ดีแน่นอน
และสไลด์เพื่อไทยทุกที่ชีวิตดีๆเพื่อคนไทยทุกคนประชาชนทุกคนทั่วไทยจงร้องก้องไปเพื่อไทยของเราแลนสไลด์เพื่อไทยทุกที่ชีวิตดีๆเพื่อคนไทยทุกคนประชาชนทุกคนทั่วไทยจงร้องก้องไปเพื่อไทยของเราแลนสไลด์แลนสไลด์แลนสไลด์
พรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ ทำเป็น เพื่อไทยทุกคนเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรค
และสไลด์เพื่อไทยทุกที่ชีวิตดีๆเพื่อคนไทยทุกคน
กราบเรียนมายังพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเลือกตั้งที่ 3 จังหวัดบุรีรัมย์ที่เคารพรักทุกท่านครับซึ่งได้แก่พี่น้องชาวอำเภอกระสังอำเภอห้วยราชอำเภอพลับพลาชัยเฉพาะตำบลโคกขมิ้นและตำบลป่าชันวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 นี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโปรดให้การสนับสนุนผู้สมัครพรรคเพื่อไทยโปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7ว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7เบอร์ 7เบอร์ 7พรรคเพื่อไทยเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับพี่น้องครับนโยบายดีๆใครก็พูดได้แต่พรรคที่ทำได้และทำเป็นคือพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยโปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7ว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7เบอร์ 7เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์ของเราให้โอกาสดีๆแก่คนตั้งใจดีให้โอกาสคนใหม่พรรคเพื่อไทยพร้อมขับเคลื่อนนโยบายเพิ่มคุณภาพชีวิตค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทต่อวันปริญญาตรี 25,000 บาทต่อเดือน เร่งรัดออกโฉนดแก้กฎหมาย จัดหาที่ทำกิน 50 ล้านไร่ เพิ่มพื้นที่สีเขียวทั่วประเทศ กระตุ้นเศรษฐกิจทั้งประเทศ เติมเงินดิจิตอล 10,000 บาท ให้ทุกคนใช้จ่ายใกล้บ้าน 4 กิโลเมตร ปราบยาเสพติดเห็นผลใน 1 ปี พักหนี้เกษตรกร 3 ปี รายได้เพิ่มเป็น 3 เท่า ลดความเหลื่อมล้ำทุกครัวเรือนมีรายได้ไม่น้อยกว่า 20,000 บาท ปฏิรูประบบราชการสะดวกรวดเร็ว ลดคอร์รัปชันด้วยรัฐบาลดิจิตอล1ครอบครัว1ซอฟต์พาวเวอร์เรียนฟรี มีงานทำสร้างงาน 20 ล้านตำแหน่ง มีรายได้ 200,000 บาทต่อปี ลดราคาน้ำมัน ไฟฟ้า ก๊าซหุงต้มทันที นโยบายดีๆ ใครก็พูดได้ แต่พรรคที่ทำได้และทำเป็นคือพรรคเพื่อไทย 14 พฤษภาคมนี้ โปรดเลือกว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7 ว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7 เบอร์ 7 เบอร์ 7 เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา พี่น้องชาวเขต 3 ไม่ว่าจะเป็นอำเภอกระสังอำเภอห้วยราชอำเภอพลับพลาชัยเฉพาะตำบลโคกขมิ้นและป่าชัน โปรดมอบความไว้วางใจ เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆ ได้เข้าไปทำงานรับใช้ท่าน ในตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้ ให้โอกาสคนดีมีคุณภาพเข้าถึงทุกพื้นที่ไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชน เพราะเราตระหนักดีว่าการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ดี ต้องไม่นิ่งดูดายใส่ใจทุกปัญหา พร้อมพัฒนาพร้อมขับเคลื่อนด้วยนโยบายพรรคเพื่อไทยที่สัมผัสได้จับต้องได้พรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวเขตเลือกตั้งที่ 3 จังหวัดบุรีรัมย์โปรดมอบความรักความเมตตา ให้โอกาสดีๆ แก่ผู้ที่มีความตั้งใจดี เลือกว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์พรรคเพื่อไทยเบอร์ 7 ว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์พรรคเพื่อไทยเบอร์ 7 ว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7 เบอร์ 7 เบอร์ 7 เด็ดแน่นอนครับ โปรดช่วยกันเลือกโปรดช่วยกันเชียร์เลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคเลือกพรรคพรรคเพื่อไทย เลือกสสเลือกเบอร์ 7 ว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7 ว่าที่ร้อยตรีเสนาะพรหมสวัสดิ์เบอร์ 7 เบอร์ 7 เบอร์ 7 เลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์บ้านนี้เมืองนี้ ดีแน่นอน